สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เหมือนจะคุ้นเคยนะคะ เรื่องของท่าทางหรือ posture แต่เอ่อหลายคนอาจจะคิดว่าก็แค่การยืนการนั่งให้มันดูดีตัวตรงๆ ใช่ไหมคะ
ครับผม
แต่พอได้ข้อมูลจากการอบรม postural correction exercise ที่เราไปดูกันมาเนี่ย โห มันลึกกว่านั้นเยอะเลยค่ะ
ใช่เลยครับ
จริง ๆ เรื่อง posture เนี่ยมันเป็นผลลัพธ์ของการทำงานที่ซับซ้อนมากนะครับ
ซับซ้อนยังไงคะ
คือมันเป็นการทำงานร่วมกันของสมอง ระบบประสาทรับความรู้สึก แล้วก็กล้ามเนื้อที่แบบละเอียดอ่อนมาก
อ๋อ ไม่ใช่แค่เรื่องกล้ามเนื้ออย่างเดียว
ๆ ครับ การควบคุมท่าทางหรือที่เรียกว่า postural control เนี่ย มันไม่ใช่แค่การจัดระเบียบร่างกายให้อยู่นิ่ง ๆ หรือ static เท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงการรักษาสมดุลตอนที่เราเคลื่อนไหวหรือ dynamic ด้วย
ค่ะ
ซึ่งเป้าหมายหลัก ๆ เนี่ยเขามองเป็น สอง อย่าง อย่างแรกคือ postural orientation
orientation
ครับ คือการจัดตำแหน่งร่างกายเราให้มันสอดคล้องกับสิ่งแวดล้อม กับแรงโน้มถ่วงว่าง่าย ๆ คือให้เรารู้ว่าเราอยู่ในท่าไหนเทียบกับโลกภายนอก
อือฮึ
ส่วนอย่างที่ สอง คือ postural equilibrium อันนี้คือการรักษาสมดุลของร่างกาย ไม่ว่าจะตอนอยู่เฉยๆ หรือตอนที่มีอะไรมากระตุ้น หรือตอนเราเคลื่อนไหวเอง
โห ฟังดูเป็นระบบที่ทำงานตลอดเวลาเลยนะคะ แล้วอะไรเป็นปัจจัยหลักๆ ที่คอยคุมเรื่องพวกนี้คะ มันมาจากไหนเอ่ย
หัวใจสำคัญเลยก็คือข้อมูลที่ร่างกายรับเข้ามา หรือ sensory input ครับ
sensory input
ครับผม หลักๆ มี สาม ระบบที่ทำงานด้วยกันนะครับ ระบบแรกคือ visual system หรือการมองเห็น
การมองเห็นนี่ช่วยยังไงคะ
ก็ช่วยให้เรารับรู้ระนาบ รู้ความลึก รู้ว่ามีอะไรเคลื่อนไหวรอบตัวเราบ้าง
ค่ะ
ระบบที่ สอง คือ vestibular system อันนี้อยู่ในหูชั้นใน คอยจับการเคลื่อนไหว ตำแหน่งของศีรษะ การหมุน ความเร่งต่าง
อ๋อ ที่ทำให้เราไม่เวียนหัวง่าย ๆ หรือเปล่าคะ
ๆ เอ่อ ส่วนหนึ่งครับ หลักๆ คือช่วยให้สมองรู้ว่าหัวเรากำลังเคลื่อนที่ไปทางไหน
ค่ะ แล้วระบบที่ สาม
ระบบที่ สาม นี่สำคัญมาก คือ somatosensory system หรือการรับความรู้สึกจากตัวร่างกายนี่แหละครับ ซึ่งมันแยกย่อยได้อีก เป็น proprioception คือการรับรู้ตำแหน่งของข้อต่อต่างๆ ว่าแขนขาเราอยู่ตรงไหน โดยที่ไม่ต้องมอง
อืม
กับอีกอันคือ exteroceptors คือการรับรู้จากผิวหนัง เช่น แรงกด การสัมผัส อุณหภูมิ
พอพูดถึงการรับรู้จากร่างกายเนี่ยทำให้นึกถึงตัวอย่างหนึ่งในข้อมูลเลยค่ะ ที่ว่ามีบางคนรู้สึกว่าตัวเองยืนเอียง ทั้งๆที่จริง ๆ ยืนตรงแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ อันนี้น่าสนใจมาก
แสดงว่าการรับรู้หรือ Input ของเราเนี่ยมันส่งผลโดยตรงเลยกับท่าทางหรือ Output ที่เราแสดงออกมา
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ นี่คือประเด็นสำคัญเลย ถ้าการรับรู้มันคลาดเคลื่อนไป หรือสมองตีความข้อมูลผิดเพี้ยนเนี่ย การสั่งงานไปที่กล้ามเนื้อเพื่อแสดงท่าทางออกมา มันก็จะผิดเพี้ยนตามไปด้วย
โห ลึกซึ้งเหมือนกันนะคะ
ครับ ซึ่งความเข้าใจเรื่อง Input ส่งผลต่อ Output แบบนี้ ก็เชื่อมโยงไปถึงเรื่องหน้าที่ของกล้ามเนื้อด้วยครับ ที่ในการอบรมเขาแบ่งเป็นกลุ่มๆ คล้ายๆพีระมิด
พีระมิดเป็นยังไงคะ เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับ คือเขานิยมแบ่งกล้ามเนื้อตามหน้าที่เป็น สาม กลุ่มใหญ่นะครับ เปรียบเหมือนพีระมิดเลย ฐานล่างสุดซึ่งสำคัญมาก ๆ คือกลุ่ม local stabilizer
Local Stabilizer
ครับ พวกนี้เป็นกล้ามเนื้อชั้นลึก ๆ เลย อยู่ใกล้ข้อต่อมาก ๆ ทำหน้าที่สร้างความมั่นคงให้ข้อต่อนั้น ๆ โดยตรง ทำงานแบบเบา ๆ แต่ต่อเนื่อง ไม่ได้เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวใหญ่
เช่นกล้ามเนื้ออะไรบ้างคะ
ๆ ก็อย่างเช่น กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวส่วนลึกมาก ๆ อย่าง transversus abdominis หรือกล้ามเนื้อมัดเล็ก ๆ ที่เกาะตามแนวสันหลังอย่าง multifidus หรือแม้แต่กระบังลม diaphragm กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกราน pelvic floor ก็จัดอยู่ในกลุ่มนี้
อ๋อ พวกที่ครู Pilates จะชอบบอกให้ activate ตลอดเวลา
ใช่เลยครับ Pilates จะเน้นกลุ่ม local stabilizer นี้เยอะมาก เพราะมันคือฐานรากของความมั่นคง
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเป็นเสาเข็มของร่างกาย แล้วชั้นถัดไปของพีระมิดล่ะคะ
แล้วก็ชั้นบนสุดยอดพีระมิดก็คือ global mobilizer อันนี้คือกล้ามเนื้อใหญ่ ๆ ที่เราคุ้นเคยกันดี ทำหน้าที่สร้างแรงได้เยอะ เพื่อให้เกิดการเคลื่อนไหวจริง ๆ เช่นกล้ามเนื้อแขนขา หรือกล้ามเนื้อลำตัวด้านนอก
เห็นภาพเลยค่ะ เป็นชั้น ๆ จากความมั่นคงภายในสู่การเคลื่อนไหวภายนอก
ประมาณนั้นเลยครับ
แล้วพอเราเข้าใจเรื่องพีระมิดกล้ามเนื้อแบบนี้แล้วเนี่ย ในทางปฏิบัติจริง ๆ เวลาเราจะฝึกหรือจะแก้ไขท่าทาง เราจะเอาความรู้นี้ไปปรับใช้ยังไงให้มัน work ที่สุดคะ เหมือนในการอบรมเขาจะเน้นอยู่ สาม อย่างใช่ไหมคะ
ใช่ครับเขาเน้น สาม เรื่องหลักๆ ที่มันเชื่อมโยงกันหมดเลยนะ หนึ่ง คือเรื่อง cueing หรือการให้คำแนะนำ
การคิว
ครับ คือมันไม่ใช่แค่บอกว่าเกร็งท้องเขม่วพุงเลยแบบนั้น แต่ต้องใช้คำพูดหรือวิธีการที่มันกระตุ้นให้ผู้ฝึกเนี่ยเกิดความรู้สึก sensory ที่ถูกต้องจริง ๆ เพื่อให้สมองสั่งงานไปยังกล้ามเนื้อกลุ่มที่เราต้องการให้ทำงานได้จริง ๆ โดยเฉพาะพวก local stabilizer ที่มันสั่งงานยาก
อ๋อ คือต้องคิวให้ถูกจุด ให้เกิดการรับรู้ที่ใช่
ๆ ใช่ครับ สอง คือเรื่อง breathing หรือการหายใจ อันนี้ก็สำคัญมาก โดยเฉพาะการหายใจแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ที่หายใจเข้าแล้วท้องขยายออกรอบทิศทาง
เคยได้ยินค่ะ ช่วยเรื่องอะไรคะ
มันช่วยกระตุ้นการทำงานของพวก local stabilizer อย่างกระบังลม กล้ามเนื้อแกนกลาง แล้วก็ช่วยสร้างแรงดันในช่องท้องหรือ intra-abdominal pressure I A P
ค่ะ
ซึ่ง I A P เนี่ยมันเหมือนสร้าง support จากข้างใน ช่วยให้กระดูกสันหลังมั่นคงขึ้นเยอะเลย
สุดยอดเลยค่ะ แค่หายใจก็ช่วยได้ขนาดนี้ แล้วอย่างที่ สาม คืออะไรคะ
อย่างที่ สาม คือ setting หรือการจัดท่าเริ่มต้นให้ถูกต้องครับ อันนี้ดูเหมือน basic แต่สำคัญแบบมากๆ มากๆ
สำคัญยังไงคะ
ก็ถ้าเราเริ่มจัดท่าผิดตั้งแต่แรก การเคลื่อนไหวใน step ต่อไป มันก็อาจจะมีประสิทธิภาพ ใช้กล้ามเนื้อผิดกลุ่ม หรือที่แย่กว่านั้นคืออาจจะเสี่ยงต่อการบาดเจ็บได้ง่าย ๆ เลยครับ
โห ฟังดูแล้วการจะปรับท่าทางหรือออกกำลังกายให้ได้ผลดีแล้วปลอดภัยเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องว่ากล้ามเนื้อแข็งแรงไหมอย่างเดียวเลยนะคะ
ครับผม
แต่มันคือการทำงานที่ซับซ้อนมาก ๆ ทั้งระบบประสาทการรับรู้ การสั่งงาน การทำงานร่วมกันของกล้ามเนื้อแต่ละกลุ่ม
ถูกต้องครับ มันต้องมองให้ลึกลงไปถึงกลไก ไม่ใช่แค่ดูผลลัพธ์ที่ตาเห็นภายนอก
การเข้าใจกลไกพวกนี้จริง ๆ ก็ช่วยให้เรารู้ว่า อ๋อ ที่ทำท่านี้ต้องทำไปเพื่ออะไร แล้วก็ต้องทำอย่างไรให้มันได้ผลจริง ๆ ไม่ใช่แค่ทำตามๆกันไปเนาะ
ใช่เลยครับ เข้าใจ why กับ how
อืม น่าคิดมาก ๆ เลยค่ะ ทีนี้ก่อนจะจากกันไปวันนี้อยากจะชวนคิดต่อนิดนึงค่ะ ในเมื่อเรื่องของท่าทางหรือ posture เนี่ย มันเชื่อมโยงลึกซึ้งกับการรับรู้หรือ perception แล้วก็ระบบประสาทมาก ๆ แถมบางแนวคิดอย่างพวก mind centered approach เนี่ยเขาก็มองว่ามันอาจจะสะท้อนถึงสภาวะจิตใจเราได้ด้วยซ้ำ
ครับ มีแนวคิดแบบนั้นอยู่ครับ
คำถามที่อยากทิ้งท้ายให้ลงไปคิดกันดูนะคะ ก็คือไอ้ปัญหาที่เราเรียกว่าท่าทางไม่ดีที่เราอาจจะเห็นในคนอื่น หรืออาจจะประสบอยู่กับตัวเองเนี่ย มันเป็นเรื่องของโครงสร้างร่างกายจริง ๆ สักเท่าไหร่กัน แล้วมันมีส่วนที่เป็นผลมาจากการรับรู้ของเราที่อาจจะคลาดเคลื่อน หรืออาจจะเป็นผลมาจากมุมมองความเชื่อที่เรามีต่อร่างกายตัวเอง ต่อโลกรอบตัวเราปนอยู่ด้วยมากน้อยแค่ไหน
อืม เป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับ
ค่ะ ลองเก็บไปพิจารณากันดูนะคะ วันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะที่มาให้ความรู้ค่ะ
ยินดีครับผม ขอบคุณครับ